Toyota BB ปี สองพันสิบสอง ครับ รถนำเข้าทั้งคัน ตรงน่ารักตะมุตะมิ สีขาวนะครับ ขาวเดิม สีรอบตัวสวย ล้อแม็ก บี บี เอส ทรงสวยน่ารัก เครื่องพันสามออโต้ครับ สีสวยรอบคันดูภายใน ศาสตร์ตรงรุ่น บี บี ภายในเป็นเบาะโซฟา เครื่องเสียงครบ ขับดีครับ เครื่องเสียงตึ๊บๆเลย อันนี้เอาขึ้นได้ เป็นเบาะโซฟา อันนี้ก็ยังใช้ได้ปกติควบคุมจอ Android สิบจุดสอง นิ้ว เบาะหลัง เบาะหลังกว้างนั่งสบายครับ เครื่องเสียงมีครบหมด ตัวนอก ภายในสวย บอดี้เดิมสวยหมดนะครับ ตุบแรบ ที่เดิมสวยหมด ครบครบ ยางอะไร บอดี้สวย เครื่องทรงเครื่องเสียง เบาะพับนอนได้ แจกคีเลต ลำโพงครบ ไม่ แสนหนึ่ง ประมาณแสนหนึ่ง แสนสามพัน จอ Android เล่นได้ครบปกติ แอร์เย็น แอร์เพิ่งทำทั้งระบบครับ ไฟติดครบ เกียร์อยู่นี่ครับ เกียร์เข้านิ่มเปลี่ยนครบปกติหมด นี่ครับ อันนี้ก็ควบคุมได้ มีกล้องถอย ยกเครื่อง ไฟติดครบ สปอตไลท์ ภาษีหกเจ็ด เครื่องเดิมๆ บอดี้สวยครับ พันสามประหยัดน้ำมัน จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ออกรถประมาณ สามหมื่นเก้าพัน คันนี้ตั้งไว้เพียง สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ สนใจติดต่อได้